สวัสดีครับ SM Acoustic by Sound Smith วันนี้ผมจะมารีวิวตู้ลำโพงมอนิเตอร์ 15 นิ้วของแบรนด์ SM Acoustic กันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะพาไปดูรูปร่างหน้าตาของเจ้า X5 กันก่อน แล้วผมจะมาอธิบายสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันนะครับ เชิญครับ ครับผมและนี่คือเจ้า X5 วันนี้ผมจะมาลื้อทุกส่วนของเจ้ามอนิเตอร์ตัวนี้กันเลย เพื่อให้รู้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นมาที่ตู้ ตู้ตัวนี้จะเป็นไม้อัด 20 มิลแท้ทั้งตู้นะครับ นี่คือทั้งตู้ดูรูปลักษณ์มันก่อนครับ ทีนี้ network เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู อันนี้ผมใส่ตู้ไปแล้วนะครับ ก็คือ ต้องเอาออกมาก่อน network เห็นไหมครับ network ตัวนี้จะทำตามจุดตัดของดอก และจุดตัด X over ของดอกตัวนี้จะอยู่ที่ 1.3 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเป็นแบรนด์ของ SM Acoustic จะรับประกันแหลมขาดตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่คือตัว network แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ถอดออกมานะครับ เพราะว่ามันใส่อยู่ในตู้แล้ว พลิกใช่ไหมพลิกใช่ไหม ทีนี้มาดูดอก ดอกตัวนี้จะเป็นดอก coaxial ดอก coaxial 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าก่อน นี่คือปากแหลม ปากแหลม เดี๋ยวปากแหลมผมจะมาอธิบายตอนหลังว่าใส่ยังไงนะครับ ดอกตัวนี้ 15 นิ้ว เสียงกลางจะเป็นแม่เหล็กนีโอไว้ของมันจะอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ นี่คือแม่เหล็กของเสียงกลาง แล้วก็เสียงแหลมจะเป็นตัวแหลม 750 นี่คือตัวแหลมมันนะครับ นี่คือตัวแหลมของมัน นี่คือตัวแหลมของมันแม่เหล็กจะเป็น 750 ทีนี้อิมพีแดนซ์ของดอกนี้ จะอยู่ที่ 8 โอห์มกำลังวัตต์ของดอกจะอยู่ที่ 900 วัตต์ ซึ่งมันจะตอบสนองความถี่อยู่ที่ 45 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ sens ของมันจะอยู่ที่ 97 dB นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูว่าการวางแหลมมันจะวางยังไง ครับทีนี้เราจะมาดูตรงปากแหลมกันนะครับปากแหลมคือมันถอดได้ แต่ปากแหลมนี่จะอยู่ที่ คนใช้งานว่าจะใช้งานลักษณะแบบใดถ้าเราจะวาง เราจะวางแนวนอนอย่างนี้ เสียงแหลมก็จะกว้างกว้างออกข้างนะครับแต่ว่ามันความไกลมันจะ ไม่ได้มันจะได้ความกว้างของเสียงแหลมแต่ถ้าเราวาง ในแนวตั้ง ถ้าเราวางในแนวตั้งเสียงแหลมก็จะพุ่งไปไกล เนี่ยครับคือข้อแตกต่างก็แล้วแต่คนใช้งานว่า จะชอบลักษณะมอนิเตอร์แบบไหน ลองปรับดูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงของมอนิเตอร์เจ้า X5 กันนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงตามผมไปเลยครับ
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตำนานรักยายสา รอคอยสามีกลับ ก่อนตะวันลาลับสัญญาจะกลับมา หากัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นสามีเธอหายไป แล่นเรือออกไป ทะเลไกลสุดสายตา เขาไม่กลับมา ตามสัญญา แต่ฉันก็ยังรอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม เสียงหัวใจ ของคนรอ Still here, still waiting for you. I want to tell you that I love you with all my heart.
เอาเลยครับ
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจ เธอทำให้ฉันไว้ใจ กับเธอ แค่ไหน ก็เพราะว่าเธอมีเขาเข้ามา ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอกับฉัน สุดท้ายคือต้องยอมปล่อยเธอโดยที่ยังรักเธออยู่ทั้งใจ มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจแบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอกเธอก็รู้ว่าฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไรเธอที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจเธอเปลี่ยนไปฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ฉันจะยอมปล่อยเธอไป หรือเห็นแค่ฉันเป็นทางผ่าน มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจแบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอ ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเสียงของเจ้ามอนิเตอร์ X5 หากท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือติดต่อมาทาง เพจร้านซาวสมิธ และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ